สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับดำเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมการขยายพันธุ์นะครับ ต้นร่มญี่ปุ่นนะครับ อันนี้หลังจากที่ search Google ดูนะครับ ก็เห็นว่าเขาอยู่ในไม้ตระกูล homalomena นะครับ homalomena wallisii ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเสน่ห์จันทร์นะครับ ไม่น่าผมเห็นดอกเขานะครับ เหมือนเสน่ห์จันทร์เลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างเลี้ยงยากนะครับ เพื่อจะฟื้นตัวแบบนี้นะครับพี่ๆ ก็ค่อนข้างเลี้ยงยากพอสมควร อันนี้ก็เป็นปีแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยว่าจะขยายพันธุ์นะครับ เนื่องจากเขาแตกหน่อออกมาประมาณ 4-5 หน่อนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้กี่หน่อนะครับ พอดีดินนะครับ เขาก็น่าจะเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ดินปลูกนะครับ ก็ต้นไม่โตสักทีเนาะ เพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวกับดิน แล้วก็ต้นเขาเยอะเกินไปในกระถางนี้นะครับ หรือว่ากระถางอาจจะใหญ่เกินไปนะครับ ก็ผมเตรียมวัสดุปลูกนะครับ ก็จะเป็นมีกาบมะพร้าวสับเล็กนะครับ เพอร์ไลท์ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยละลายช้านะครับ ออสโมโคสนะครับ เดี๋ยวจะยกไปแยกขยายพันธุ์กันเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็สายๆนะครับ ค่อนข้างจะแดดร้อนหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกนะครับ แล้วก็ปลูกเลยนะครับ ก็วัสดุปลูกก็จะมีกาบมะพร้าวสับนะครับ เพอร์ไลท์นะครับ ขุยมะพร้าวนะครับ ที่ใช้นะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้ผมใช้ แล้วก็เป็นกระถาง 8 นิ้วนะครับ ประมาณ 5 ใบนะครับ อันนี้ผมกะมาเผื่อนะครับ เผื่อได้ถึง 5 ยอดนะครับ 5 ต้น เดี๋ยวผมจะแยกนะครับ แล้วก็ล้างเจ้าต้นร่มญี่ปุ่นนะครับ ออกมานะครับ ให้พี่ๆได้ชม ครับ คลิปนี้ก็ค่อนข้างจะยาวๆนิดนึงนะครับ ผมจะถ่ายยาวๆให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ผมต้องหาวิธีนะครับ ยก เจ้าตัวนี้ ออกก่อนนะ เพราะว่า กลัวใบเขาช้ำนะครับ อันนี้ปลูกตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับ ที่เริ่มเล่นต้นไม้เลยนะครับพี่ ก็จะค่อนข้างจะยากนิดนึง เพราะว่าใบเขา เป็นใบแบบ รากกับดิน นะครับ มีงูหรือเปล่าเนี่ย ผมจะยกทั้งกอเลยนะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นดิน เดิมนะครับ ที่ผสมกับกาบมะพร้าวนิดนึง นี่นะครับ ค่อนข้างชิดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะล้าง เอาสายยางนะครับ สายยางฉีด ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมได้ล้างนะครับ เอาดินเศษดินออกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ได้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 ต้นนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะทำการแงะตัดออกนะครับ เนื่องจากเขาอันนี้เขาติดกับต้นแม่นะครับ ต้นแม่เขาอยู่ตรงกลางนี้นะครับ ผมต้องตัด เสาะออกนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านผู้ชมนะครับทำตามนะครับ ก็ระวังโดนรากเขานะครับ ระวังอย่าให้โดนรากเขา ให้โดนได้นะครับ แต่ให้น้อยที่สุดนะครับ ก็คือ เพราะว่าระบบรากเขาถ้ามัน มีปัญหาเดี๋ยวมันจะโตช้านะครับ อันนี้เขาค่อนข้างโตช้านะครับ โตช้ามากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมตัดเสร็จเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ ครับท่านผู้ชมสรุปก็คือผมไม่ได้ตัดนะครับ เนื่องจากมันชิดกันมาก ผมก็เลยใช้ในการ ฉีกออกมานะครับ ก็คือหักออกมาแก๊บแก๊บขนาด ก็คือรากยังครบนะครับ รากยังครบนะครับ แล้วมันก็หักง่ายด้วยนะครับ นี่ รอยที่หักนะครับ ก็นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะล้างอีกรอบแล้วก็มาปลูกนะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดเล็มใบที่มันเป็นใบแก่ด้วยนะครับ เพราะเวลาเรา เอาไปอบนะครับ มันจะเปื่อยแล้วก็ทำให้มันจะลามไปโดนใบอื่นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะล้างแล้วก็มาปลูกให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับ อันนี้ก็ได้ ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทาปูนแดงด้วยนะครับพี่ ทาปูนแดงไว้กันเชื้อราเฉยๆนะครับ อันนี้เนื่องจากผมมันจะมีเศษดินที่มันล้างไม่ออกนะครับ ล้างไม่ออกคือมันมีส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ทากันไว้ดีกว่านะครับ ถ้าใครว่าที่ล้างสะอาดแล้วก็ไม่ทาก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกเลยนะครับ ได้ทั้งหมด5ต้นนะครับ รวมต้นแม่ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ ก็ใช้เป็นกระถาง 8 นิ้ว นะครับ ถ้าใครไม่อยากเปลืองในส่วนนี้ก็สามารถเอากากมะพร้าวสับนะครับ รองอีก ด้านล่างนะครับ รองเฉยๆนะครับ ที่ไม่ใช่ตัวผสมนะครับ ก็ใช้แค่กากมะพร้าวสับรอง อันนี้เป็นปุ๋ยสูตรเสมือนลายช้านะครับ ก็ใส่ไป ใส่อาจจะไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอา วัสดุปลูกของเรานะครับ กลบอีกทีนึงนะครับ เพื่อไม่ให้รากเขาโดนปุ๋ยโดยตรงนะครับ ก็คือให้รากใหม่เขาโดนดีกว่านะครับ มันถึงจะ เวลารากใหม่โดนมันก็จะได้รับ ธาตุอาหารเลยนะครับ ผมจะตัดใบที่มัน ไหม้หรือว่ามันเปื่อยออกนะครับ เวลาเราอบมันจะได้ ไม่ เปื่อยแล้วก็เป็นเชื้อราติดกันนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับ สำหรับต้นร่มญี่ปุ่นนะครับ หลักร้อยต้นใหญ่ก็ประมาณ 800-900 นะครับ รากเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ เราก็จัดทรงรากให้มันแผ่ออกข้างๆนะครับ จัดทรงรากให้มันแผ่ออกข้างๆเยอะๆนะครับ แล้วก็เอาวัสดุปลูกเข้าไปประคองนะครับ เข้าไปประคองไว้ ผมปลูกส่วนใหญ่ผมปลูก แบบชิลๆนะครับ ท่านผู้ชม ผมปลูกต้นไม้แบบชิลๆนะครับ ไม่ได้อะไรมากนะครับ กดก็ไม่ต้องกดแน่นมากนะครับ เดี๋ยวรากเขาได้รับ การกระทบกระเทือนนะครับ กดรอบๆเอานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ 1 ต้น ประมาณนี้นะครับ ปุ๋ยข้างบนก็ใครอยากใส่ก็ได้นะครับ ปุ๋ยโรยข้างบนนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ อันนี้ผมไม่ใส่นะครับ เพราะว่าผมใส่ด้านล่างแหละ เดี๋ยวให้มัน ฟื้นตัวนะครับ ผมก็จะใส่ปุ๋ยด้านบนตามไปทีหลังนะครับ เพราะว่าผม ใส่ด้านล่างไปแล้ว ผมก็เลย ยังไม่ได้ใส่ ด้านบนกระถางนะครับ เดี๋ยวจะตัดเล็มใบออก อันนี้ที่บ้านก็สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ ถ้ามันเป็นกอใหญ่ๆแล้วนะครับ หรือว่าใครที่อยาก ปลูกไว้เป็นกอแบบชมสวยๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องขยายพันธุ์ก็ได้นะครับ ใครที่เอาไว้เน้นชมสวยๆนะครับ อันนี้ผมเผื่อได้ขายนะครับ เผื่อมีคนสนใจนะครับ ผมก็เลยขยายไว้นะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งต้นนะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะ รีไปยาวๆตอนปลูกเสร็จเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันทุกต้น ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปอบ ใส่ถุงอบแบบนี้นะครับ แล้วก็แขวนไว้แบบนี้นะครับ เหมือนที่ผมอบหลายๆคลิปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเข้าถุงอบไว้สักประมาณ 15 วันนะครับ ก็สามารถเอาออกมาจากถุงอบได้เลยนะครับ อันนี้เพื่อให้เขาฟื้นตัวเร็วนะครับ ระบบรากเขาจะได้เดินดีๆนะครับ ก็เวลาถ้าเราไม่อบเนาะ มันก็จะคายน้ำเยอะนะครับ มันก็จะคายน้ำเยอะ แล้วก็เขาจะทิ้งใบนะครับ ถ้าเราอบมันก็ลดการคายน้ำลงไปนะครับ เพราะน้ำจะวนอยู่ในถุงอบนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่บ้านมีนะครับ เป็นกอใหญ่ๆ ก็อยากขยายพันธุ์ก็สามารถขยายได้ หรือว่าใครจะปล่อยให้ เป็นกอใหญ่ๆนะครับ ชมแบบสวยๆ เอาไว้ถ่ายรูปก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของใครของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเสร็จเพียงเท่านี้นะครับ ผมจะเอาไปอบนะครับ ให้ได้แบบนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม มาดูกันว่าจะเป็นการถ่ายรีวิวต้นอะไร หรือว่าขยายพันธุ์ต้นอะไรก็สามารถติดตามได้เลยนะครับ สำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ